สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการคนมีองค์
คนมีองค์ นะ
วันนี้เสนอตอน
ความฝันกับความจริง ทำไมเหมือนกัน
มันใกล้เคียงกันค่ะ
ทำไมว่าใกล้เคียงด้วยหรือเหมือนด้วย อยากจะรู้ อยากจะเห็น ต้องถามท่านอาจารย์โอ
อ่าบางทีบางทีก็ฝันลวงนะ บางทีก็ฝันจริงนะคะ แล้วแต่คน
แต่คนมีองค์เนี่ยผมบอกคำหนึ่งฝันน่ะจะจริง แต่จริงอ่ะในเวลาที่มันจะไม่ใช่เวลาอันใกล้ มันจะเป็นเวลาที่ห่างออกไปไกลๆเลย
บางบางทีมันจริงแบบใบ้ๆด้วยนะ ใบ้ให้อะว่าแบบเหมือนกับว่าเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยเอาไปตีเอาเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
เนาะ อย่างอาจารย์โอ้ฝันว่าแบบมีคนมาให้ครอบเศียรอะ แล้วเขามาแบบในภาพวาดเด็กๆอะ
อืม
คืออาจารย์โอ้เมื่อก่อนอาจารย์โอ้จะชอบวาดรูป ถ้าวาดรูปวาดเขียนนะนะในวิชาวาดเขียนนะคะหรือว่าที่อาจารย์ไปประกวดวาดรูปมาแล้วได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์โอ้จะวาดรูปเป็นภูเขาสองลูกเงี้ย
อืม
แล้วตรงกลางระหว่างภูเขาอาจารย์จะวาดเป็นแบบทางที่มาจากข้างหน้ารูปเนี่ยข้างล่างรูปเนี่ยทางทางข้างล่างรูปเนี่ยจะเป็นแบบกว้างๆแล้วพอคดเคี้ยวไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
จนถึงปลายที่จะเป็นระหว่าง ภูเขาทั้งสองลูกอ่ะจะแบบมาประจบกัน เหมือนเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนพวกการ์ตูนไอ้เนี่ยทอมแอนด์เจอรี่อย่างเงี้ยที่เวลาตอนจบอ่ะมันจะมีแบบทางคดเคี้ยวคดเคี้ยวไปอย่างเงี้ยแล้วจนสุดสุด สุดดวงอาทิตย์อ่ะนึกออกไหมเอออย่างนั้นน่ะอย่างนั้นนะคะ
อืมอืม
คือฝันว่านั่งอยู่กับสองคนเนี่ยนั่งอาจารย์โอกับอีกคนหนึ่งข้างๆอาจารย์โอเนี่ย ครอบเศียรครูนั่งครอบเศียรอยู่แล้วเขาก็ต่อแถวยาวสุดลูกหูลูกตาเลยตามทางนั้นนะคะ เดินตามทางนั้นมา ยาวเหยียดเลยคนต่อแถวคิวต่อคิวยาวเหยียดเพื่อมาให้อาจารย์โอกับอาจารย์ข้างๆคนเนี้ยไม่รู้ใครตอนนั้นน่ะนะให้ครอบเศียร แล้วตอนนั้นน่ะคืออ่านอ่านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นด้วย
อ่า
แล้วอะไรรู้ป่ะ
อืม
ประทับใจว่า เอ้ยเขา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 วาดเขียนน่ะเขาวาดถึงเรื่องว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนหรือของอะไรเนี่ยแหละ แล้วคราวเนี้ย เขาก็เหมือนกับว่า เป็นรูปรูปวาดที่มีผู้หญิงคนนั้นกับผู้ชายอีกคนอยู่ข้างๆอ่ะใส่ชุดทักซิโดเหมือนแบบแต่งงานกันน่ะ
อืม
แล้วหัวของผู้ชายคนนั้นที่ใส่ชุดทักซิโดเจ้าบ่าวเขาอะหัวเขาเป็นรูป วอลลูกวอลเลย์บอลนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาเขาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแล้วหัวของแฟนเขาเป็นลูกลูกวอลเลย์บอลแล้วก็คือเหมือนเหมือนเป็นเป็นฉากแบบว่าเป็นแบบ งานแต่งงานอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครคือคนคนนั้นเป็นหัววอลเลย์บอลนะนึกออกปะแต่ประมาณว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นใครก็เหมือนเราเนี่ยนั่งอยู่แล้วคนนั่งข้างๆเราเนี่ยเขาไม่เห็นหน้าตา
อื ม
อ่าเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะ
ติดต่อดู
ก็แปลได้ว่าคือเราต้องมามีหน้าที่ครอบเศียรครูให้กับลูกศิษย์เนี่ยเราก็เพิ่งจะมารู้หลังๆนี่เองค่ะเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแปลออกมาเป็นแบบนี้นะอืม
อ่ะ นะ
อืม
เอาละครับเดี๋ยวทำพิธีอัญเชิญบรมครูเทพก่อนนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ตติยัมปิ พระพรหมาปฏิภาหายะอิ
ติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีโคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพมานมุตตมัง
ปิโย
นาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจา
ภวันตุเม
ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคา
อิสราเมสิวะ
เทวันจามหาเทวาคมามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ
ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิ
ประสิทธิเมมหาราภ
ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิ
เมมหาราภ
โอมสีคเนสายนมหา
โอ
โอมสีคเนสายนมหา โอมสีคเนสายนมหา
โอมเจมาตากี
ทุรคากาลีปิยังมามาทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคากาลีปิยังมามา ตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคากาลีปิยังมามา
มา
อาจารย์ท็อปสวดอะไรของอาจารย์ท็อป
อ้าวให้ให้คือจับจังหวะให้อาจารย์โอไงเพราะว่าอาจารย์โอเนี่ย
คอรัสใช่ไหม
ไม่ใช่อาจารย์โอเนี่ยเขา อาจารย์โอเนี่ยเขาหายใจเร็วแล้วผมมาเป็นคนหายใจช้าเพราะฉะนั้นน่ะถ้าอาจารย์โอเขานำผมจำเป็นจะต้องช้าช้าไปเลย มันมันคือเข้าใจ
หมายความว่าสวดเร็วเหรอ
เอออาจารย์โอเขาจะสวดเร็วกว่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ท็อปเลยต้องต้องช้าเพราะช้านี่ก็คือต้องจังหวะอาจารย์ท็อปเลยต้องช้าลงช้าลงเนี่ยคือต้องจับจังหวะแล้วถึงจะทำเฉพาะจังหวะลงไปอืม ต้องเข้าใจเพราะ ฮะ
งง
คือ อาจารย์โอต้องเข้าใจว่าผมเนี่ยหายใจยาวพอหายใจอารมณ์อารมณ์ของคนสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยมันจะหายใจยาวมันจะไม่สั้นถ้าหายใจสั้นก็แปลว่าการสวดมนต์มันมันทีมันมันในนี่มันเหมือนกับว่าเร็วเร็วเพราะว่าลิ้นมันกระดกแต่คนที่แบบว่าหายใจจากลมเนี่ยมันมันจังหวะจะยาวเพราะฉะนั้นก็เลยต้องจับเป็นเฉพาะจังหวะเลยต้องสวดช้าๆลงอืม โดยมีท่านอาจารย์โอเพราะฉะนั้นอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราเนี่ยจะลงให้ดู
อืม
นะดูวิธีการลงของอาจารย์โอ อาจารย์โอจะสั่น เร็ว
ทิชชู่ให้หน่อยนะ
เร็วเซ
เอาทิชชู่ให้หน่อย
<laughs> อาจารย์โอสั่นแล้วเร็ว
สั่นอะไร
เร็ว มาเยี่ยมชาวโลกเร็วเร็วเข้า อาจารย์โอ อาจารย์โอมาลงมาเยี่ยมชาวโลกแล้วตอนนี้ นะดูวิธีการเยี่ยมชาวโลกของอาจารย์โอดูเห็นนะอาจารย์โอนั่งหลับตาเลยเห็นนะนะเออ นะท่านอาจารย์โอเนี่ยนะมีหลายๆอย่างที่ท่านอาจารย์โอมีจิตสัมผัสชั้นสูงนะ ดูหลับตาแล้วอาจารย์โอนี่ ผมจะเล่าให้ฟังนะว่า บางทีเนี่ย มันจะมีเป็นนิมิตนิมิตนี่ก็หมายถึงว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตบางทีเนี่ยเราก็ฝันเห็นแต่เราก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันจริงหรือเท็จประการใด แล้วมันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่พอมาเวลามันผ่านเลยไปได้ระยะหนึ่งนะสำหรับคนที่มีองค์หรือมีจิตสัมผัสพิเศษชั้นสูง หรือมีองค์ในที่นี้ ถามว่ามันจะเป็นยังไง มันเป็นเหมือนกับว่าพลังงานเหล่านั้นเนี่ยมันวิ่งย้อนกลับมาท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นกูรูจะอธิบายให้ฟัง
ไม่เข้าใจอ่ะ
คือมันเหมือนกับว่าเขาเปิดนิมิตเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีก สามสี่สิบ ปีข้างหน้าให้เราได้รับรู้
อ๋อเหมือนที่โอฝันใช่ไหม
ใช่
โอฝันตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะ
สาม ใช่เรื่องราวมันเกิดขึ้น
เพราะว่าโออ่านการ์ตูนแล้วก็เขียนการ์ตูนอ่ะ
นานนะ
มันก็เลยมาฝันเป็นการ์ตูนแล้วก็บอกเรื่องราวว่าจะต้องทำแบบนี้ในอนาคตอ่ะ
ใช่โดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน นะท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราเนี่ย
มันก็ไม่เด็กนะตอนนั้นก็วัยรุ่นแล้วนะสิบกว่านะ
นะเออ
อืม
นะแล้วเวลาเราสวดมนต์เนี่ยมันจะเกิดพลังขึ้นท่านอาจารย์โอจะสวดมนต์ให้ฟัง
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพราศีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิ ทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
อามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิอ่าท่านอาจารย์โอ
พุทธาธรรมสังฆปูเชมิ
ผู้เป็นกูรูแห่งการสวดมนต์
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละค่ะ
นะ จะมาเล่าถึงพลังงานตอนสวดมนต์ให้ฟัง ตอนสวดมนต์เนี่ยจิตมันดิ่งลึกลงไป
ใช่
มันมีความเพลิดเพลินในอารมณ์
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันคนสวดมนต์มากๆจะมีอารมณ์เป็นพรหมนะตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้ว ทำไมบอกว่ามีอารมณ์เป็นพรหมเพราะจิตมันนิ่งมากพอขณะที่นิ่งมากเนี่ยเวลาที่เราอยากจะรู้สิ่งใดเนี่ยจิตมันรวมตัวกันมันเหมือนเรามีลูกตานะลูกตาเนี่ยเราสามารถไปมองตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นก็ได้ช่องระหว่างมิตินะ เพราะฉะนั้น ผมจะสวดให้ฟังสัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิริทิโยเวริโคนายัมเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิยมทสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร มาเสียงอ่ะเวลาสวดอ่ะพอสวดเป็นนานๆเนี่ย เสียงมันมันจะชินแล้วจิตมันจะดิ่ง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 จนนิ่งนะ พอขณะนิ่งนั้นอ่ะเราอยากจะรู้สิ่งใดอ่ะ จิตมันจะเกิดเป็นสมาธิ ถ้ายิ่งมีอารมณ์พุทธานุสติกำกับก็คือไปนึกถึงพุทธเจ้ากำกับเนี่ย จะเกิดนิมิตจริง รู้จริง เห็นจริง นะเหมือนกับที่เราสวดมนต์ได้เนี่ยขณะนี้เราสวดมนต์อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโมนาพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโส พุทธธรรมสังฆปรูเชเม ท่านอาจารย์โอ ก็จะมีจิต ที่นิ่ง
ค่ะ
และท่านอาจารย์โอก็จะเกิดพลัง คือช่วงจิตที่นิ่งเนี่ยช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงระหว่างช่วงรอยต่อมิติ ถ้าคนอยากรู้เห็นอะไรนะสวดมนต์น่ะถ้าช่วงจิตที่นิ่งอ่ะจะเป็นช่วงระหว่างรอยต่อมิติถ้าอยากรู้เห็นอะไรช่วงที่ข้ามเวลาเนี่ยจะรู้ตอนเนี้ย นะ
ตอนสวดมนต์เนี่ยนะ
ใช่ผมมาเล่าให้ฟังเลยเนี่ยแหละคืออารมณ์สมาธิที่เกิดขึ้นช่วงนั้นแล้วมันเกิดความเพลิดเพลินถามว่าเกิดความเพลิดเพลินเพราะอะไรมันเป็นอารมณ์พรหมวิหารสี่ ซึ่งมันไม่มีความโกรธใคร มีแต่ความเมตตาการสวดมนต์เนี่ยเป็นการโปรดสัมภเวสีเปรตสัตว์นรกอสุรกายเจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์เทพพรหมเทวดาทั้งหลายเป็นการแสดงธรรมประเภทหนึ่งนะ โดยมีท่านอาจารย์โอนะเป็นผู้รู้เห็น และ การเจริญ เมตตาบารมีนั่นก็คือพรหมวิหารสี่เหมือนกันเมตตาบารมีในที่นี้คือการสวดมนต์เป็นการเจริญเมตตาบารมีประเภทหนึ่ง ถามว่าเมตตายังไงเมตตาต่อเหล่าเทพพรหมเทวดาสัมภเวสีเปรตสัตว์นรกอสุรกายนะเลยทำให้ จิตนิ่งลงพอช่วงที่จิตนิ่งลงเนี่ยจิตมันดิ่งแล้วมันจะเกิดการช่วงคาบเกี่ยวส่วนใหญ่คนสวดมนต์เนี่ยจะรู้เห็น ถามว่ารู้เห็นอะไรรู้เห็นการอนาคตหนึ่ง อันนี้เรื่องจริง นอกจากรู้เห็นการจนาอนาคตแล้วสามจิตสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ มันเป็นเองโดยธรรมชาติ แต่แค่เพียงว่าคนนั้นต้องฝึกจนถึงจุด ถ้าฝึกไม่ถึงจุดเป็นไปไม่ได้ที่จะสื่อ อันนี้หลายๆครั้งหลายๆหน ที่ผมมาถ่ายทอดให้ฟังหรือเล่าให้ฟังในที่เนี้ย เพราะว่าบางทีเนี่ย สิ่งที่อยู่ในที่เราเห็นเนี่ย เห็นในขณะที่สวดมนต์เนี่ย มันอาจจะเป็นจริงในอนาคต นะ แต่แค่เพียงว่าคนเราอาจจะไม่มั่นใจ มันเป็นอุปจารสมาธิประเภทหนึ่ง อุปจารสมาธิเนี่ย ถ้ามัน ถ้านับดีๆเนี่ย ถ้าหากว่ามันเป็นช่องช่วงระหว่างช่องว่างของสมาธิเนี่ย ช่วงเนี้ย พอจิตกำลังดิ่งสบายเนี่ย แล้วเราเห็นภาพวิ่งขึ้นมาเนี่ย ภาพอะไรที่เกี่ยวกับเรามันจะเกิดขึ้นช่วงเนี้ย เดี๋ยวมันจะวิ่งเงี้ย มันจะวิ่งเงี้ย มันจะวิ่งเงี้ย ยิบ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 อย่างเงี้ย แล้วจิตมันจะดิ่ง ดิ่ง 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 ดิ่งลงไป แล้วมันทำให้เชื่อมกับอีกมิติหนึ่งทันที ถ้าท่านอาจารย์โอฝึก มาถึงณปัจจุบันเนี่ยท่านอาจารย์โอจะเข้าใจเหมือนที่ผมพูด ไม่มีผิดเลย
แล้วแล้วเรื่องเมื่อคืนล่ะคะที่เล่าให้ฟังอะ
นะ ก็เป็นวิบากกรรมที่เขามาทวงหนี้กรรม โลกทุกวันนี้ที่เป็นทั้งหมดก็คือหนี้กรรมเก่า เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าหากเราบำเพ็ญเพียรภาวนาสวดมนต์เนี่ยผมพูดคำนึงนะ
เคยตกปลาไหม
ในโลก <coughs> นะ คือในโลกเนี้ย เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เขาพร้อมที่จะตามเราได้ตลอดเวลา หากเราไม่บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญ
มันแปลกใจมากเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ท่านอาจารย์โอจะเล่าให้ฟัง
นอนนอนหลับอะตอนกลางคืนอะ
อืม อืม อ่ะ ถ้าเล่าเล่าเสียอาจารย์โอ
นอนหลับอยู่ตอนกลางคืนกำลังจะหลับแล้วมันเหมือนเคลิ้มเคลิมอะค่ะเคลิ้มเคลิมมันกำลังจะหลับอยู่แล้วอะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแหลมแหลมอะ ทิ่มเข้ามาในปากทิ่มเข้ามาในปาก รู้สึกว่ามันเข้ามาแล้วมันลงมาเกี่ยวถึง เอ่อฟัน เหงือกอะเหงือกอะแล้วลงมาที่ลิ้นแล้วลงมาที่ข้างล่างเนี่ยก็แต่ข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยค่ะ ข้างนี้นะข้างเนี่ย จากเพดานปากอะ เกี่ยวแทงมาที่เพดานปากมา เดี๋ยวรู้สึกเจ็บอะเจ็บนิดๆอะมันไม่เหมือนกับว่าเป็นของแหลมมาบาดเลยนะไม่ใช่อย่างนั้นนะมันรู้สึกเหมือนแบบมีอะไรมากระตุกอะแต่ว่าเราไม่รู้สึกเจ็บแบบในเวลาเราโดนมีดบาดนะสดๆอะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่รู้สึกเหมือนมีอะไรแข็งๆมาโดนแล้วแบบมันไม่มีอะไรอะนึกออกไหมเออมันไม่มีอะไรอะแต่มันรู้สึกอะ
คือผม ผมจะเล่าให้ฟังละกันเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมเล่นปลากัดบ่อย แล้วผมก็ชดใช้ด้วยการเป็นแผลในปากบ่อยๆ อันนี้เรื่องจริง เมื่อตอนเด็กๆอ่ะผมเล่นปลากัดแล้วผมกัดเขาผมไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บแต่คือเรา
กัด
ก็ปลากัดไง
มันกัดกันเอง
มันกัดกันเองพอมันกัดกันเสร็จแล้วปากมันบิดอะไรเงี้ย ยอกรรมมันเหมือนย้อนมาแต่มันโชคดีว่ามันย้อนมาแล้วผมรู้ รู้ตรงไหนรู้ไหมพอมันย้อนมาเสร็จเนี่ยผมนอนหลับไปแล้วผมฝันเห็นปลากัดพวกนั้นน่ะแล้วปากอ่ะก็ไปกัดเพดานอยู่ดีไปกัดเพดานแล้วปากโหว่เป็นแผลอะไรเงี้ย หลายๆรอบเลยนะคือละกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยมันเหมือนมาทวงเราพอทวงเสร็จเนี่ยเวลาที่เรามานั่งสวดมนต์นั่งสวดอะไรเงี้ยผมได้ยินขึ้นมาคำหนึ่ง ตอนตอนนั้นผมผมเป็นแบบคือมันปวดมากมันปวดมันปวดที่แผลเออมันปวดแต่ว่าคือมันพูดกับใครไม่ได้พอปวดมากๆแต่ผมนั่งสวดมนต์ไปเรื่อยๆๆผมได้ยินขึ้นมาคำหนึ่งก่อนที่แผลจานนั้นจะหาย
ปวดร้อนในใช่ไหม
ขอบคุณนะที่สวดมนต์ให้เรานะท่านพูดคำนี้ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยล้วนแต่วนเวียนอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาแต่แค่เพียงว่าถ้าเราสร้างบารมีเนี่ยเขาจะได้รับบารมีที่วิ่งพุ่งรอบรอบรอบตัวเราตลอดเวลาเหมือนกัน
มีมีใครเขาถือไหมคะว่าตกปลาเสือแล้วมันบาปบ้างไหมอ่ะ
คือผมบอกได้แค่ว่า ทำบาปอะไรมันก็ผิดหมด
คือมันในคลองมันไม่เป็นแบบท้องร่องอะไรอย่างเงี้ยต่างจังหวัดอะแล้วแบบมีเบ็ดมาแบบเด็กเล่นเบ็ดตกเบ็ดกันอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอโอ้เหวี่ยงคือก็ไปกับลูกพี่ลูกน้องนะไปกันสองคนแล้วคราวเนี้ยเหวี่ยงลงไปปุ๊บมันกินกระตกเลยอะแล้วพอดึงขึ้นมาเป็นปลาเสือตัวเล็กๆอะค่ะตัวเท่าตัวเท่าเนี้ยตัวเท่านี้เองอะ
อืม อืม
หมายหมายถึงว่า มันเป็นเหมือนคล้ายๆปลาเลี้ยงอะเป็นลายเสืออะ ขาวดำ
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันเป็นมันเป็นกรรมทั้งนั้น
มันติดขึ้นมาค่ะแล้วคราวนี้เขาไม่ได้เอาเขาไม่ได้เอาเขาทิ้งไปไอ้พี่เขาอะนะเออเขาเขาแกะมาเสร็จแล้วเขาก็โยนใส่น้ำกลับไปเพราะว่ามันไม่ใช่ปลาที่เอามากินได้ไงนึกออกไหม
เคย ผมเคยได้ยินคำหนึ่งหลวงตาม้านะเคยพูดขึ้นมา
อืม
แม้กระทั่งมดหนึ่งชีวิตที่เราบี้ไป
อ่า
มันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเหมือนกัน
อืม
ท่านพูดว่าเราอะทำอะไรโดยไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่สุดท้ายอันนั้นมันก็กรรมที่เราทำ
นี่รู้ไหม
อืม
รู้ตลอดเลยว่า มีกรรมกับมดอะตั้งแต่เด็กอะรู้ป่ะมันแบบว่ามีแบบสายยางที่บ้านใช่ไหมเขาต่อไว้อะ
อืม
แล้วคราวเนี้ยก็จะต้องมีการแบบเขาก็ฝึกให้เรารดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเสร็จแล้วบางทีเรารดน้ำต้นไม้ไปอย่างเงี้ยแล้วหน้าบ้านเนี่ยค่ะมันจะมีรังมดแดงคันไฟอยู่รังหนึ่งอะ แล้วโออาจารย์โอแบบว่าเห็นแล้วมันไม่ควรอยู่ตรงนั้นไงก็ในใจก็คิดว่ามันไม่ควรอยู่ตรงนั้นก็เอาสายยางน้ำเนี่ย ไปฉีดอะฉีดแรงๆเลยนะฉีดแล้วน้ำก็มดมดมันก็ไหลไปออกหน้าบ้านไหม เนี้ย ทำแบบเนี้ยประมาณสัปดาห์ละครั้งแล้ว มันมันก็มาอีกมันก็มาอีกโอ้ก็ฉีดอีกฉีดอีกฉีดอีกไปซ้ำๆ จนแบบมีผู้ใหญ่เดินผ่านมาเขามาเตือนว่าอย่าแกล้งมดสิลูกอย่าไปทำอย่างนี้มันไม่ดีมันบาป ตอนนั้นก็โกรธนะ เป็นใครมาจากไหนไม่รู้มาด่าเรามามาว่าเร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 าคิดอย่างนั้นอะเสร็จแล้วก็ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการเองเขาก็เออจัดการอาจจะแบบมียาฆ่าแมลงอะไรของเขาไปอะเราก็แค่ฉีดน้ำแต่อะไรรู้ป่ะน้ำที่เนี้ยที่เนี้ยค่ะนะที่เนี้ยบ้านหลังเนี้ยแหละที่ที่ฉีดมดนั่นน่ะ
อืม
ทำไมรู้จักทอม ปีสองห้าห้าสี่น้ำท่วม แล้วนั้นน่ะอยู่ไม่ได้ก็ไปต่างจังหวัดกันสี่คืนไปนอนตามโรงแรม แล้วอะไรรู้ป่ะเพื่อนก็ส่งข่าวเพื่อนบ้านก็ส่งข่าว หมาที่อยู่เนี่ยเขาเขาแบบมามาช่วยเอาอาหารเม็ดให้แต่บอกให้มันอยู่บนโต๊ะนั่นน่ะมันก็ไม่อยู่มันก็ลงมาข้างล่างแล้วมันก็แบบลอยคอแบบ แบบแบบแบบลงมาข้างพื้นอ่ะมันไม่อยากอยู่ข้างบนอ่ะแต่น้ำมันเต็มแล้วไงแต่มันลงมามันก็แปมแปมอ่ะเสร็จแล้วเขาก็มาช่วยให้มันอยู่บนโต๊ะ แล้วมันก็ลงมาอยู่นั่นแหละ นั่นแหละอันนี้ไม่เกี่ยวนะคือเล่าให้ฟังเฉยๆว่าหมามันอยู่ที่บ้านก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าจะต้องให้กลับบ้านมาดูแลหมาแล้วก็ มามาอยู่กับบ้านที่น้ำท่วมอะค่ะ ซึ่งเราได้ทำบุญไม่ให้ก่อนหน้านี้แล้วทำบุญไม่ให้มดพวกนั้นอะทำบุญไม่ให้ก่อนหน้านี้แล้วนะ น้ำก็จะท่วมบ้านแล้วเราก็ต้องอยู่ชั้นบนอย่างเงี้ยอาบน้ำก็อาบน้ำประปาที่มันดำๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้มน้ำ กินมาม่าทุกวันเลย เขาเอาข้าวกล่องมาส่งข้าวกล่องก็บูด
อืม
อืม อะไรอย่างเงี้ยคือรัฐบาลเขาจะมาแบบพายเรือมาเอามาให้ข้าวกล่องเอามาให้วันละ
มัน มันในนี่ไงมัน
มันเป็นกรรมใช่ไหม
มันเป็นกรรม แต่ว่าคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง
อืม
วิบากกรรมการรับไม่เหมือนกันนะ ลักษณะการทำก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อ่า สรุปรวมได้ว่าอาจารย์โอจะสรุปให้ฟัง
ก็กรรมมีจริงค่ะแล้วก็ถามว่าเรื่องความฝันเนี่ย บอกเหตุอ่ะเขาก็บอกกันได้จริงนะสำหรับคนที่ เขามีความฝันแม่นหรือว่าได้ได้ทำ เขาเรียกอะไรอาจารย์ทอมทำบุญมาประมาณหนึ่งใช่ไหม
ผู้สร้างบารมีมาแต่เดิมนะ
อืม
คนที่สร้างบารมีมาอย่างนั่งสมาธิมากใส่บาตรมากพวกเนี้ย สุดท้ายแล้วฝันน่าจะเป็นจริงเป็นส่วนใหญ่เอาละนะ
อืม
อ่ะสรุปไปละก็ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง
อืมอืม
ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ เอาละครับ รอบนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ